จ้าไอ้เกิด
อยู่
เปิดร้านอาหารครับรวย
ชั้นบนบ้านเกิดบนกวน
โรงแรมใต้ดินอยู่ร้านอาหารจีน
ที่เกิดบนกวนอูอ่ะ
กวนอู
อืมที่ชั้นสองอ่ะ
เฮ้ยตึกตักงี้ว่ะ
ติดตากติดตากนะ
อืมใช่
มาแล้วมันคือแมรี่
เจ้าแมรี่
แมรี่มันโดดลงมาว่ะ ไม่ยังไม่เจอฮันเล่นแบบนี้เลยแบบ ไม่ว่าไงดี แบบไม่โดดอะ แมรี่
เอ้ยมีคนเรียกว่ะ
เจ้าแมรี่ เจ้าแมรี่มันยังตามผมอยู่ ไม่เสกกระจกเลยมันหามุมไม่ได้
จริงๆคือแบบแอบหลับในไปแล้วครับ ใส่หมวกตาและแอบหลับใน
แย่ละ
เอาแล้ว
แมรี่
ก็ยังดีกว่านักบวชที่เจอแจก
โดนบิ่ง โดนบิ่งยัดแน่บิ่งยัด
เออเดี๋ยวโดนบิงยัด
<laughs> บิ่ง
ตัวทองมะนี่
บิ่งว่ะ
ว่าบริงยัดว่ะ
เออบริ่งว่ะเจอบริ่งย่า
บริงจริงด้วยบริง
บริ่งเลยตายไอ้กีตาย
มันบริง
โดนว่ะ
แย่แล้วตรงนี้แย่แล้วตรงนี้แย่จริง
บิ่ง เออโดนบิ่งยัดว่ะ
นี้แย่จริง
โดนตีแน่ไอ้กี
เออโดนตี
อ้าว
โอ้โหโคตร
มีคนโดน
โคตรไก่
มีคนโดนตี
โคตรไก่มันบริงอ่ะ
มันจะวางไหนอะทางหนีไฟเหรอ
วางตรงหนีไฟเนี่ยนะ
เขาบิ่งเฉยเลยไอ้กี
ถึงเก้าอี้แล้ว
อืม มันแบบ
ไม่ได้ว่ะมาไม่ทันมาพี่มาไกลมากอะ
งานมันใหญ่ไง
พี่ทำเครื่องใครไม่รู้สกายฟอร์แน่เลย
ใช่โคตรไกลอะครับ
ให้ผมนั่งนานๆ
ไอ้กีโดนบิ่งได้ยังไง
เออโดนบริง
ให้เขาตีให้เขาตีอี้แล้ว
ให้เขาตีอี้ ต้องให้เขา
ตี
เอาวันนักบทหญิงก็มาเสริมว่ะ
ตีอี้แล้วตีอี้ไอ้กี ให้เขาตีอี้แล้ว
เขาจะรอเทอร์เลอร์อ้าวชนไม่โดนว่ะ
เอาจะทันเฟสเนี่ย
<laughs> มิติใหม่
เขาตีอี้ปะ
เออ
เออเขาตีส
มิติใหม่
ตีอี้ตีอี้
กายฟอร์ ตี
เออโดนฉน
อ้า
จะฉนแต่ไม่ได้ฉน
พี่ดู ไอ้กีพี่ดูในคลิปว่าพี่บอยชนไงไม่โดนมันต้องโดนดิวะชนแบบไม่โดนเนี่ยงง
เสียบอลแล้วยังเสียแผลอีก เสียบอลแล้วยังเสียแผลอีกเจ้ากองหน้าคนนี้
ไม่แต่มันโดนแต่มันไม่ตันหรือเปล่า โดนแต่ไม่ตันหรือเปล่า
ผมจะกลับไปที่เดิมที่จากมา
<laughs>
ไอ้กีเขาตีได้
เนี่ยเขาตี
เออเขาตี
หลงหลง
เอ้ยเขาหลงว่ะ
หลงหลง เขาต้องกล้าขนาดไหนถึงกล้าปล่อยให้นักบทหญิงที่ไล่อยู่เนี่ยกลับมาฮิวกองหน้าที่ช่วยเราไม่สำเร็จ
เอ้า
<laughs> หลงจริง ผมวิ่งฉี่แบบหลงรอยเท้า
เห็นกระจกนั่นไหม มันกลับมาแล้ว
หิวไว้เต็มเลยแล้วก็แยกกัน
ไอ้กี่เขาตี
ตีตี
เขาจะตีไอ้กี่แล้ว
เขายังตามนักบวชหญิงไม่เขาทำอะไร
เก็บบอลไว้เล่นสนุกเลยว่ะเก็บบอลไว้เล่นสนุกเลย
ตาม
เขายังตามนักบวชหญิงอยู่อะ
เอาแต่คืออีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีใครปั่นเลยตอนนี้งง
การฮิวหลายคนไม่ได้ช่วยให้ไวขึ้นเลย
จริง เฮ้ยเขาไม่เอาเราเลยวะ
เฮ้ยยังตามอยู่ยังตามอยู่
ตี เขาตีไอ้กี่
เฮ้ยเขาหลงแล้วไล่นักบวชหญิงตัวใหม่
อยู่ข้างบนเนาะ
ใช่ไล่ตรงหน้าโรงแรมอะ ไล่นักบวชหญิง
ไอ้กี่เขามาตีพี่ไอ้เจ๊เขามาตีพี่เฉย
มาตีคนขายของเล่นวะผมไม่ต้องขาย
ไม่ต้องขายว่ะ
ขายอะไรนักหนา
เออไม่ต้องขาย
ต้องขาย
ไอ้กี่เขาตีพี่ไอ้กี่
โดนตี
ให้เขาตีคนอื่นต่อแล้ว
ทุกคนล้วนอยู่ใกล้กันหมด
เฮ้ยเขายังตีพี่อยู่ไอ้กี่
พี่เฟรดอยู่ไหนอะเฮ้ย
อยู่ตรง
เฮ้ยเซอร์ไพรส์จัดเลย
อุ้ยเขาบิงไอ้กี่เขา
พี่เฟรดเมื่อกี้เขาเกือบ double เขาเกือบ terror shock ผมอะเงาแม่งมาอยู่ตรงหน้าเลย
จริงว่าเขาบิงพี่อะ
เอออยู่ๆมันมีเงาโผล่มาจากกระจกอะเอ้ยไม่ใช่อยู่ๆเงาโผล่ทะลุตึกมาโคตรตกใจอะ
ไอ้กี่เขาบิงพี่เขาบิง
แล้วคือเขา blink มาตีคือเฉี่ยวผมอะดีนะออกเครื่องพอดีออกเครื่องแบบสัญชาตญาณอะ
โอ้
ไอ้กี่มันบิง
มันบิง
มันบิง
เฮอเหลือจัดจัด
เธอเลย
เออมัน นึกออกว่าเราปั่นขึ้นอยู่ดีมีเงาแมรี่ที่บิงโผล่มาตรงเครื่องอะแล้วตีว่าวอะ
ไอ้กี โอ้ยเอาวาง
พี่เฟรดมาตรงผม มาลงเครื่องมาลงเครื่อง
เขาไม่เขาจะ
ลงเครื่องเร็ว
ไอ้กี
ลงเครื่องอีวับ
เขาว่า
เออเข้าไปเข้าไป
วาพี่
เข้าไปวะเข้าไปวะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เฮ้ยมันกลับมานี่เหรอเฮ้ย
ช่วยช่วยช่วย รอดแล้วใช่ป่ะผมปั่นเครื่องเดิมอ่ะ
เออรอดแล้วไอ้กี้เขาบลิงใส่พี่อะพี่โดนบลิง
มันมาไล่ forward เทแล้ว
ไอ
เฮ้ยกลับไปเครื่องอีกแล้ว
ไอบิ่งพี่เฟรดอะมันเกือบโดนผม
ไอ้บิง
เออร่างหลักอยู่กับพี่เฟรดแต่เงาอยู่กับผม
เออไอ้กี้ฮิวหน่อย
มามามา
เก็บหมดวะ
เฮ้ยเขามาบิ่งอยู่ปะเนี่ยเขาจะมาตรงมาตี
เฮ้ยเขามาอีกแล้ว
ไม่ยังไม่มาเร็ว เขาจะมาตรงมาตีไอ้กี้
ไม่มาก็แย่แล้ว มาแล้ว
เขามาตีไอ้กี้เขามาตี
เออเขามาตี
เขามาตี
ตาม พี่เฟรดตามพี่เฟรดผมปั่นต่อ
เขามาตี
พี่เฟรดก็แค่บิน
เขามาตี
บินไปเลยบินไปเลย
ไอ้กี้
เออบินไป
เขามาตรงมาเอาบิงว่ะ
นี่เราปั่นเกินหนึ่งเครื่องกันแน่เลยวะ
เออเกินจริงเกินจริงมันเสกจกกลางอากาศ
กี้ เจ็กจบว่ะอ้ายเขาเจ็กจบมาจาก
มีคนตายว่ะ
คนตาย เขาปริง
เครื่องผมจะเสร็จแล้วพี่บอยไอ้นี่ก็ได้นะ
อุ้ยมีคนโดนตี
เอาว่ะ เขามากดหัวว่ะ
เออรู้หัวว่ามันน่าเขาจะมาขับมาก่อน
เครื่องพี่ก็ 80อ่ะแอร์
เนี่ยของผมต้องเข้าแล้ว เครื่องผมก็ 99 แล้ววะ
เขามาตีพี่ไอกีเขามาตีพี่
99 สองเครื่องวะ
มันกล้ามากอ่ะ มันกล้ามากอ่
เ
เออ
ะ
ออ ให้มันตีอีกสักทีดิเดี๋ยวจะ
เอ้ย
ติดได้ติดได้
เออ ไปเลย
เมื่อกี้ผมวิ่งออก
เออมาตรง
กล้าเกิน
เครื่อง
มาตี
ไป
มาตรงมาตีเก่ง
กลับไปเอาพวก
ก็ไปเอาพวกที่ล้ม มีกองหน้าเข้ามาไอ้นี่วะ
กล้าจัด บอลเหลืออยู่20%
มี warp ตรงนี้นะเพื่อแบบว่า
ไอกีเขามาตีพี่ไอกีเขามาตี
พี่เฟรดชิดตึกไว้
เฮ้ย
ชิดตึกไว้มี warp
หัวมันจะโตไปไหนในกองหน้า
พี่เฟรดข้างหลังตรงนี้
มองผ่านหัวกะโหลกก็ได้มา
คือประตูจะไม่เสร็จนะมันน่าจะเอาพี่บอยต่อ
เขา มาตรงมาตี
ผมมองอะไรไม่เห็นแล้ววะนอกจากหัวผมเอง
เออมาตรงมาตีอ่ะประตูเท่าไหร่แล้วพี่บอย
โอ้โน
เออมาตรงมาตี
ประตู 90
มาตรงมาตีว่าไอ
ขอแค่ไถอ่ะ ขอแค่ใช้ไถอ่ะ
อุ้
อุ้ยเขาบลิงไอกีเขาบลิง
วิบลิง บลิงแล้วว่ะ
เขาบลิงอีกแล้วว่าเขาชอบหนีไม่หยุดเลยอะ
ประตู 90อ่ะ
วิ
ไปเลยอ่ะ
วิวิเซอร์ไพรส์จัด
เออ
เฮ้ยอยู่ๆ
ไอกีโดนตี
รู้ได้ไง
แปะ warp แล้วรู้อ่ะ
ยังเอา
เออแปะ warp แล้วรู้
ต้องเปิดประตูก่อน
เกณฑ์ยานทิพย์
ใครมีไทยมั่งอ่ะ
ประตู 90 แล้ว
เอ๊ะอีกคนนึงไง
ไม่น่าแปะ warp แล้วแปะแล้วโดนรู้เฉย แย่ละ ผมว่าผมอาจจะโดนวะไม่ฟรีอ่ะมันกลับมาเก้าอี้ผมละ
ดึงฟรีสปอร์ตมา
ทำให้ผมรอดให้ได้อ่ะ เพราะว่าผมมีไทย ไปละ
ตีไอกีเรามาเขาจะตีไอกีแล้ว
เออเขาจะตีเขาจะตี
ขอแค่เข้าวาร์ปได้ อยู่ที่เข้าวาร์ปโอ้โหกระโดดไม่ทัน เองไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมแปะวาร์ปกัน
ไทยต่อไทยแล้วอะ
ผมแปะวาร์ปให้นักบอลหญิงกัน
แล้วที่ไต่เขาจะมาฮิวไม่ได้วันนี้อันนี้มาแล้ว เฮ้ยเขาคุกไว้ไอกีเอ้า
แย่แล้วอยู่ใกล้กันหมดเลยอย่าต่อมันเด้อ
อย่าแล้ว ว่าไม่ควรแปะว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
แปะได้เหรอ
เออมันจะตีวาร์ปออกออก
กีเข้าไปอะ
ได้ได้
ออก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 
เฮ้ยมันจะหายแดงแล้วต้องการมาคนช่วย มาโรงแรมหน่อย
ไอกีอยู่ไหน
อ้าวไววะ
โรงแรม
ไอ
โรงแรมโรงแรม
เธอวิ่งเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่มันไปโค้ง90แล้วระวังระวังเงาระวังเงา
มาตรงมาตีมาตรงมาตี
อยู่โรงแรมอยู่โรงแรม
แอร์ตายนั่นน่ะเฮ้ย
โอ๊ย
บอกแล้วว่าระวังเงา
เธอมันเล่เหลี่ยมเยอะ
เฮ้ย
ระวังเหงาระวังเหงา
ยังไงวะมันจะมุดวาร์ปปะวะ
เอาไม่เข้าวาร์ปว่ะตลกดีว่ะ
เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวมาจริงๆ
มีใครมาฮิวผมที่โรงแรมได้มั่ง
กำลังไปไปนึงเฮ้ยเขามาตรงมาตี
ตอนนี้ กำลังไปกันหมดทุกคน
ต้องการการฮิวที่โรงแรม
เลือกเลย
ผมอยู่ข้างบน
เฮ้ยเสกไปไหนวะ
อยู่หน้าโรงแรมอะเงามันอะ
ไอกีอยู่ไหน
พี่บอยโดนไล่เหรอ
ใช่แล้วมันมาแล้ว
ไม่พี่ฮิว
ผมอยู่บนโรงแรม
พี่จะฮิวกับ
มันไล่พี่บอยเหรอ
ไออีไต่เขามีอีไต่เขามีไทยปะ
ใช่
อีไต่มีไทยปะไอ
พี่ออกประตูได้นะ
ไม่รู้ไม่รู้
พี่ควรออกแล้วไม่เป็นภาระใคร
ตอนนี้ผมมาต้องการฮิวหลิง
พี่ฮิวอยู่พี่ฮิวอยู่ ฮิวหลิงว่ะ
เฮ้ย ผมไปประตูอีกฝั่งก็ได้
จะเทเหลเหรอ
มันเป็นเทเล
พี่ฮิวกันอยู่
ฮิวไปเลย
มันตามแอร์ดิใช่ปะ
ไม่รู้เงามันแบบว่านี่ไงฮิวผมด้วย ผมมาแล้วเนี่ยอยู่หน้าต่างเนี่ย
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
เฮ้ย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 ใจแดน ใจแดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนกระจก
บิดกระจกมันบิดกระจก
มีกระจกมาเจอขนเจ็บ
โดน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 
จ้องวะ
ไม่รอดอ่ะคนทำของเล่นน่ะ
เออคนของเล่นอ่ะไขฝันจัด
รอดเขาเทกระจกไปแล้วรอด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 
รอจริงว่า เทไปไหนวะ
เอเล ดักกันแหละ
ผม
เออประตูนี้ออกได้
มานี่มานี่มานี่
ออก
พี่เฟ
เอ
คนโดนจับ
ดฝั่งล่มแดงอะโดน
ออกแล้วออกแล้ว
เอาอะพี่เฟดตามผมมาเนี่ย
ใจแดนกับอีไตเอา
ฮิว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 
ถ้ามันเตะอีกทีอีไตตายแล้วเนี่ย
ตายไปเนี่ย
มาตรงมาตี
โดนเสกกระจกตายเนี่ย
นี่อีไตโชว์วาร์ป สับกลับมาดักอีก อีไตอยู่โรงแรม
โรงแรมอ๋อยังไม่จบ
โอ้ยยังบีบยังบีบ
<laughs> ยังไม่จบไม่สิน
ยังบีบอะครับ ตายคาโรงแรม
เขายังไม่เคยนั่งเขายังไม่เคยนั่ง
ตายคาโรงแรมว่ะ
เออยังไม่เคยนั่ง
อีไต่ว่ะ
ต้องไปทักทายแมรี่กันหน่อยแล้วแหละแมรี่
ไต่ตายค่ะ ไต่ตายคาโรงแรมมาแอร์กิ
ชีวิต
อ่ะพี่เฟยเรา มันต้องท้าทายปะมันระยะถึงประตูว่าไทยอ่ะ
ถึง
ถึงใกล้มากอ่ะ
ขอแค่ได้ดึง
ใช้ดึงว่ะเฮ้ยเขาอยู่กับผีเขาอยู่กับผี
ล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้
เขาอยู่กับผี เฮ้ยเขามาเอาผีแล้ว
เออล่อไปล่อไป ไกลยังวะ เปิดวาร์ปไม่ได้ตรงนี้
มันจะกลับไปเก้าอี้แล้ว
เอาไปละไอ้กี
มันไม่เด่งแล้วตามมันอะ
มันไม่เด่นเนาะ
ทางเดียวที่มันจะจับไดมันต้องเฉลอ
เธอเหลือ <laughs> สลับไปแล้ว
ไถทั้งเกมไม่ได้ดึง
ว่าไถ่วะไถ่วะ
มาดึงตอนหนี
นี่ยังมีคนไม่เป็นที่พอใจ
ทั้งเกมไม่ได้ดึง
ไม่ออกประตูด้วย
เออไม่เป็นที่พอใจ
เฮ้ยคนจริง
ตายแล้วเด้อ เลยเฟสแล้วนะ
สนจังวะ
อยากจะไปออกหลุมเหรอ
ทำไมเขาไม่ออกอ่ะ
ทำ quest เหรอออกหลุมเนี่ย
ทำ quest ล้มเหรอ
ไม่รู้ดิจะอยู่ข้างบนโรงแรมอ่ะแกไม่ยอมไป
เขาขอโทษเฉยเลย
อ้าว
ไหน
พี่ว่าเขาไม่เห็นว่ามีไทยเว้ยไอ้กิ๊กเขาเลยไม่ออก
บ้าเขาน่าจะปั่น
หรือไม่ก็คิดว่าประตูยังไม่เปิด
ไม่เปิดก็เย่แล้ว
เขาว่าคิดไม่มีไทยหรือเปล่า
เอ้าแล้วแมรี่เทไปนู่นเลย เอ้า
เอาเฮ้ย
เอา
อ๋อเทมานี่
เทดักอีก
ตาย
ตาย
โคตรเหนื่อยครับ
ตายสัตว์อุตส่าห์ไปช่วยไม่ออกประตูอ่ะ
ตายวิ่งมาช่วยทำไมวะเนี่ย ตาย
อุตส่าห์ไปช่วยว่ะ
เอออุตส่าห์ไปช่วย
จะบอก อุตส่าห์ไปช่วย
เอ้าตีเหวา ตีเหวาจนต้องสับหลัง
ตีเหมา เออสับล้าง สปินสปิน
ถ้าขอแค่ได้เปิดวาร์ปเข้าตึกก็คือรอดเลย
สปินไปไหนวะเนี่ย
อาจจะมีหลุมอยู่ในร้านอาหารก็ได้
เมื่อกี้มีมุมรอดหลายจังหวะนะ แบบแค่เปิดวาร์ปเดี๋ยววาร์ปหมดวะ ทำไมเงื่อนไขเยอะจัด
ตายตายเขาตายแล้วไอ้
เอออะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย
ทำไมไม่ออก
มีไทยแต่ไม่ออก เขาไม่เห็นว่ามีท้ายหรอวะ
ผมอยู่กระท่อม ว่ามัน
มีคนจาม
อยู่บนเรือแน่เลยวะ
หาดไป
มีคนจามว่าแอร์กิ
มีคนจาม
เฮ้ยใจเต้นกลางแมป กาลาเทีย
no
กาลเทียว่ะ
กาลเทีย
กลางแมปไล่มันเรือนเล็ก
กาลเทียทำแอร์กิลงแบบงงอะ
เออลูกปั้นเดียวตายเคยเห็นแบบลูกเดียวแล้วแบบ damage แบบปับปับอะ
น้องป้าเจียวตายจริง
โอ้โหรูปปั้นแม่งแบบชุดสุกี้โรมิดชัดๆเมื่อกี้
<laughs>
เออเอาว่ะ
เฮ้ยแม่งมาแบบสี่จตุรมิตรเลยเปลี่ยนแล้ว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 
กาลเทียว่ะไอ้
ไปไหน
ไปกระท่อม
จริงก็เนี่ย
กาลเทียว่ะ
โอ้ my god แม่งมาจริง
ยิ่ง
ปั่นปื้มไม่เห็นแล้วด้วย
เออ
เฮ้ยระวังรูปปั้นนะมันมาเป็นแบบสุกี้หม้อรวมเลยนะ
ไอเกียว ไอเกียวกาลเทียแน่ โดนอากาเทียไอ้
มาสี่ทิศเลยเมื่อกี้
โดนกาลเทียแน่กี่แท้บอกเลย
จะมาจัดการเอ็กซ์แมนอย่างผมได้ยังไง
เออกาลเทีย กาลเทียมันซัดผมแล้วหนึ่งทีอ่ะ
แล้วว่ะ นั่นมีคนโดน
เดี๋ยวมัน
เออผม
แล้ว
ต้องเจออุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ
โดนแล้วหนึ่งลูกปั้นอ่ะ
โดนเขาบิงแน่
เฮ้ย
บอกแล้วแอร์รูปปั้นมันนรกจริง
มันน่าจะบริ่งละ
จริง เขาบิ่งแล้วไอ้เกียโดน
เออลูกปั้นนรกจัด
เขา
โดนทุก
นรกจริงเมื่อ
ไม่ต้องบิ่งแล้วแหละ
มุมอะครับ
กี้อะ
ขนาดเนี้ยเขาไม่ต้องบิ่งแล้วแหละ
ต้องบิ่งแล้วลูกปั้นสกิดก็ตายแล้ว
แม่งตึงว่ะ แม่งตึงจริงว่ะ
ทุกอย่างเงียบลงว่ะ <laughs> ในสมาธิ
เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งว่ะเอ้ยบริงว่ะบริงว่ะ
บริง บิ่งแล้วพลาดว่ะ
บริงว่ะแอกิ
เออบริงบริง
บิ่งจะไม่ได้ว่ะโมโหแล้วโมโห
บิ่งกันไม่ได้จริง
เออ โมโหจัดอะ
เออผมจ่ายบอลเต็มสูบอะบอกเลย เพื่อกาลเทีย
เขาบิง กันละเทีย <laughs> กันละเทีย
อย่าแล้ว3 2 1
ตายว่ะตายแล้วตายแล้ว
โอ้แม่งคูดาวไม่ทัน
มีคนตายว่ะ
เดี๋ยวต้องยัดเก้าอี้เอาแล้ว น่าจะวางเก้าอี้กระท่อม
น่าโดนนั่งหาดไม่ก็บ้านเล็กอะ โดนหาดโดนหาดกระท่อม
พี่ว่าเก้าอี้นะแอร์
บอกเลยวนรอบกังหันแล้วจ่ายบอลเต็มแม็กอะเมื่อกี้แต่บอลผมเหลือ2ลูกเหมือนเดิมเพราะวนมันไม่กระทืบ
อืม
มันรู้ทิศจังวะ
เออ
กาลเทียรู้ดี
รู้ดีรู้ดี
จุนโกะ
ปักว่ะ
หยุดปักใส่คนได้แล้ว
เอออยู่ปักใส่คน
เออเออ
ถวายดวงใจถวายดวงใจเฮ้ย
แย่ละ
เฮ้ย
ผมต้องขึ้นเรือว่ะ
วัด
ขึ้นมาแล้ว
10มี warp ไหม
มีข้างบนเนี่ย
ไม่แล้วเข้ามาในเรือยังไง อ้าวไม่ได้ทำ
<laughs>
warp ขึ้นเรือเหรอ เฮ้ยต่อให้ขึ้นก็ไม่ทัน
เออ ใช่
แม่งเวลตันแล้วเนี่ย
เออ
เออ
เอาแค่หนึ่งฮิตได้ โอเคสวย
<laughs> ช้อนไปหนึ่งที
ไม่ได้แล้วหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ไอ้ที่อยากขึ้นเรือไปทำ
เออ
ไอ้
ขึ้น
ผมตีมืออีกทีหนึ่ง
กี่อยู่บนเรือแล้ว
ขึ้นเรือ
มีคน
พับไม้ข้างล่าง
เข้ามาไม่ได้ไอ้กี่เข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้
เผื่อสปิน
เข้าได้ปะ
ผมกำลังพยายามจะเข้าวาบ
ที่ไม่เหลืออะไรแล้ว
เข้าแล้ว
เออเอาว่ะเธอไปกินเร็ว
แล้วไงต่อ แล้วเปลี่ยนเทเลเลยวะเนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยน skill เป็น skill ว่าเป็น skill
ไม่มีเครื่องให้เท
เปลี่ยน skill ว่ะ
มีเครื่องกลางแมป กลางแมปคาไว้อยู่นะ
กำลังไปปั่นอยู่กลาง
ครบอยู่ครบอยู่บอลเหลือหนึ่ง
ไอเกียกำลังมา
มันมาแล้วเหรอ
ยางพี่กำลังไป
พี่บอยถึงแล้วผมมูฟก่อนมันไม่ปักมาของจริงมันต้องปักมาแล้ว
ผมว่าไปไล่คนอื่นแล้วแหละ
ซักตรงนี้ด้วยกัน
ไปเปิดของให้หน่อยดิ
ซักตรงนี้
ได้
ตั้งทำของเล่น
เทวะ
มันเท
เทเลว่าเทเลว่าไอกี
เทเหลผมจะไปเอาบอลคืนที่เรือหนึ่งลูกก็เล่นได้
เทเลวะ
เมื่อกี้แบบใส่สุดทุกอันนะคือลงมาก็ตีขึ้นมาบนเรือก็ตี <laughs> ตีไม่หยุด
ใช่มันเปิดไวอยู่นะประตูนี้ ได้ยามาเธอ
เอา
เดี๋ยวเปิดให้
ซีโนแวคเหรอ
สองอันให้เราเปิดก็ได้เราเปิดไวกว่า
ฉีดซิโนแวค มีเครื่องตรงไหนบ้างอะ
มีอะไรก็โยนมากลาง
มีกลาง
นักบอลหญิงล้มแล้ว
แมปไปกัน
น้ำกดหญิงวะน้ำบดหญิง อุ้ยอะไรตก อุ้ย
มันพามานั่งกลางแมป เฮ้ยมันตามผมว่ามันบอกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลับละ มีเครื่องบนเรือป่ะหรือบนเรือเสร็จไปแล้ว
เฮ้ยวิ่ง
มีคนตาย
มีคนตาย
คนตายก็จะเอาสกายฟอร์
เอ้ามีเครื่องอะไรอีกอะ อ๋อเครื่องเก่าผมไงกระท่อม
ตรงกลางแมปนั่นแหละ เอือก
เขาจะได้สกายฟอร์
โอ้โหคิวน่าเกลียดเกิน
เขาอยากได้สกายฟอร์
เครื่องกลางแบบปั่นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนโซน
<laughs> ไม่ได้โดนโซนก็อีเดิมเลย
โซนหนักเลย
ไอกีมีไทยอ่ะ
มีแต่ผมยังไม่อยากไปตอนนี้
ปั่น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 
<laughs> ให้นักบอลหญิงเขาเข้ากันเองกันก็ได้
เฟสสองก็ได้มั้ง
นักบอลหญิงน่าจะเข้าปั่นให้ได้พี่เฟสเครื่องนั้นน่ะ
เนี่ยเครื่องเก่าแอร์แล้วเครื่องกลางแมปอ่ะ
กลางแบบกับเครื่องเก่า
มันควรจะมาล่อนดึงแล้ว มันรู้ทันเพราะมันเห็นไงมันมีไอคอนขึ้นเวลาบิน
เอาจริงไปเนี่ย
เออมันเห็น
มีลูกศรชี้อ่ะ ชี้เป็น perk อันนั้นแหละมองหลังอ่ะ
มีคนโดนตี
พี่เฟสเอาเครื่องกลางแบบเร็วผมจะได้วิ่งไป
ได้ได้ได้
กระท่อมเครื่องไม่ทันน่ะ
เพื่อเท่าไหร่แล้วอ่ะ
60อ่ะผมไม่วิ่งไปตอนนี้พี่บอย
สาม
ปั่นไปเดี๋ยวให้นี่ดึงเดี๋ยวให้นี่ดึง
ตาย ให้อีไตดึง
เอออีไต่ดึง
เราต้องบิลีฟว่ะ
อีไต่ไม่ยอมไปอ่ะ เอาโดนตีอ่ะไปแล้ว
มาอยู่มาอยู่
ไปเอาให้รอด
เปิดวาร์ปเร็วอีใต้
วิ่งมากระท่อมก็ได้พี่บอยเดี๋ยวผมไปช่วย
เขา
เฮ้ยโซนว่ะมัน
มันเปลี่ยนเป้าแล้ว
จะฆ่าเราเขาจะฆ่าเรา
โซนว่ะ มันจะโซนว่ะ
เขาจะโซนเครื่องว่ะ
ปั่น เครื่องใหม่ดีกว่า
เออมันจะโซนมันจะโซน
เครื่องมันใกล้แล้วเครื่องมันใกล้ติดแล้วได้อยู่เดี๋ยวค่อย
กี่เปิด
เครื่องมัน 70 อะมันไม่ใกล้หรอก
ไปนั่นก่อน
ให้ผมไถดึงยัดเปิดจุดวะล่ะ
เออไทยดึงแล้วก็ลุมปั่นลง
เนี่ยเปิดเครื่องใหม่เพื่อความเซฟ
เออเปิดใหม่เปิดใหม่แล้วก็
เปิดใหม่เปิดใหม่ได้ กาลาเถียไอ้เจ้ากาลาเถีย
แต่ต้องไปเทรดแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
แล้วผู้หญิงจะดึงว่ะเดี๋ยวผมแบบปั่นโชว์ เอาว่ะ95ละ
ไอ้กี่วะ
เฮ้ยเครื่อง98อย่าแล้วผมจะตาย
เร็วสามัคคีชุมนุม
ต้องลมต้องลมไอ้กี่ต้องลม
พี่เฟสจุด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 ได้จุดได้
เออ
กาลาเถียตาแดงตาแดง
เออ ตาเดงตาเดง
ตาแดง
ตาแดงว่ะ เกือบบ้านเดียวอ่ะ
ตีวาร์ปทิ้งว่ะ เฮ้ยผมน่าจะต้องพีชีพว่ะ
เพื่อไปบ้านเดียวด้วย
ที่เปิดท้ายเรือล่อเป้าเหรอ
เฮ้ยมันตีวาร์ป โอ้ผมจะเล่นส่วนวาร์ปซะหน่อย
แย่แล้ว
เออเขาตีว่าไป
เออมันตีวาร์ป
แย่แล้ ว เทเลลงแน่นอน
พี่ช่วย แป๊บนึง
ตายแล้ว
ตาย เฮ้ยยัง
ยังเอ้ย
มันเทพี่เฟรมมา ยังไม่ตายนี่หว่า
ประตูเปิดเสร็จแล้วอ้า
เฮ้ยผมจะมีไทยอยู่แต่พี่บอยตายจริง
คนนี้ตายจริงคนนี้ตาย ไล่คนนี้ตายจริง
เออคนนี้ตายจริง
ประตูเสร็จแล้ว
ตัวเสร็จแล้วใช่ปะ
ไอ้กีออกให้ได้ไอ้กีออกเถอะออกเถอะ
ผมจะไปเอาบอลคืน
ก็ไม่ออกอีกงั้นหรือ
เฮ้ยตรงนี้มีเข็มเลยทำอะไรไม่ได้มันน่าจะฮิวตัวเองได้ว่ะคิกเก็ตอะ
อะไร
พี่เฟรดยังไม่ตายใช่ปะ
ยังไม่ตาย ไอ้กีมีไทยปะไอ้กีมีไทยนี่ ไอ้กีมาเร็ว
มี
ขอร้องไอ้กี
เออ ไป บังไอ้นี่บังนักบทหญิง เอ้านักบทหญิงหาย
นักบอลหญิงวิ่งสวนไปหาหลุมอ่ะ หรือว่าจะไปรอเปิดวาร์ปมา
เนี่ย พลังของ การใช้ไทย
อะไร
เออนักบอลหญิงจะออกหลุมออกได้
เอาวะ เจ้าปล่อยให้กิกเก็ตมีบอลหนึ่งลูกอย่างนั้นเหรอโดยที่ไม่มีไทยเอ้ยยังไม่ได้ใช้ไทย เสียดายเมื่อกี้มันไปเจอพี่บอยกันถ้ามันเจอคนอื่นอ่ะออกได้
พี่เก้ดึงดีนะเวลาดึงตา